สวัสดีครับ ตอนนี้กลุ่มเรากำลังเดินทางไปที่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับผม ซึ่งสถานที่ที่เราเลือกที่จะไปวันนี้ก็คือสวนรถไฟนะครับผม สวนรถไฟเนี่ยเป็นสถานที่ที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะครับผม เพราะเป็นสถานที่ที่มีความเป็นธรรมชาติ และมีค่าออกซิเจนที่ดีครับผม บรรยากาศดี และสามารถทำกิจกรรมนันทนาการต่างๆ และการออกกำลังกายได้ครับ
การเดินทางมายังสวนรถไฟด้วยรถเมล์นะครับผม เราสามารถเดินทางมาได้จากฝั่งบางใหญ่ด้วยสาย 134 ครับ ส่วนฝั่งมีนบุรีสามารถเดินทางมาได้ด้วยสาย 26 ถ้าเดินทางมาจากฝั่งด้านล่างอย่างเช่นฝั่งธนบุรีนะครับผม เราจำเป็นที่จะต้องขึ้นสาย 8 มาครับ แต่ถ้ามาจากฝั่งดอนเมืองเราสามารถขึ้นสาย A1 มาได้ครับผม ต่อไปคือการเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินหรือ MRT นะครับผม จุดมุ่งหมายของเราก็คือ MRT จตุจักรครับ ถ้ามาจากทางฝั่งนนทบุรีเราสามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง แล้วมาเปลี่ยนขบวนที่เตาปูนได้ครับ เพื่อเปลี่ยนมาเป็นสายสีน้ำเงิน แล้วเราสามารถเดินทางมาสวนจตุจักรได้ครับ แต่ถ้าเรามาจากทางฝั่งธนบุรีเราสามารถขึ้นได้ที่ MRT อิสรภาพครับผม
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสวนวชิระเบญจทัศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ต้องนั่งพักรอเพื่อนที่ยังเดินทางมาไม่ถึงก่อนนะครับ และเราจะได้เข้าไปชมข้างในกันทีเดียวเลยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากที่รอเพื่อนมาถึงกันครบนะครับผมฝนก็ตกลงมาแล้วนะครับผม ถือได้ว่าซวยจริงๆเลยครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ต้องรอให้ฝนมันซาก่อนนะเราถึงจะ ถ่ายกันได้นะครับผม เราถึงจะพาเข้าไปชมกันได้นั่นเองนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมหลังจากที่ฝนตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเริ่มเบาลงแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็จะได้ เดินทางไปรับประทานอาหารกันก่อนนะครับผม ของช่วงเช้านะครับผมเพราะว่าเพื่อนที่เพิ่งเดินทางมาถึงกันเนี่ยหิวกันมากแล้วนะครับผม ซึ่งร้านที่เราไปเนี่ยก็คือ ร้าน ป้าเมานะครับผมอาหารตามสั่งนะครับผม จะอยู่ทางด้านหน้านะครับผมของ สวนรถไฟนะครับผมทางที่เป็นโซนของอาหารโดยเฉพาะเลยนะครับผม ซึ่งข้าวเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่ผ่านมาเที่ยวสวนรถไฟนะครับผมก็สามารถเข้าไปอุดหนุนป้าเขากันได้นะครับผม หลังจากที่รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมาเช่าจักรยานกันต่อเลยเนาะซึ่งจักรยานเนี่ยมีให้เช่าหลากหลายมากเลยนะครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเช่าจักรยานนะครับผมคือร้านของพี่เอครับผมซึ่งเปิดให้บริการมากว่า 20 ปีแล้วครับผมซึ่งเรทราคาก็มีหลากหลายครับผม มีตั้งแต่คันของเด็กครับผมที่ผู้ปกครองพาลูกพาหลานมาขี่ได้ ก็ตั้งแต่ราคา 20 บาทครับผมแล้วก็มีเรทราคาคันปกติตั้งแต่40 บาทจนมาถึง 150 บาท อย่างเช่นคันนี้ครับผม อ๋อปั่นปั่นปั่นไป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  วู้ สวัสดีครับผมวันนี้กลุ่มพวกผมนะครับผมจะมาแนะนำสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือสวนรถไฟครับผมหรืออีกชื่อนึงก็คือสวนวชิระเบญจทัศน์ครับซึ่งเป็นสถานที่เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจและทำกิจกรรมนันทนาการต่างๆนะครับผมประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำลานกีฬาครับผมลานแอโรบิกสำหรับการนันทนาการโซนปั่นจักรยานและก็โซนปิกนิกด้วยครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ในปีพุทธศักราช 2534 นะครับผมพลเอกชาติชายรัฐบาลในสมัยนั้น มีทัศนวิสัยนะครับผมที่จะสร้างสวนสาธารณะใจกลางเมืองหลวงของกรุงเทพเพื่อให้ประชาชนในกรุงเทพมหานครมีที่ในการพักผ่อนหย่อนใจครับผมจึงได้ไปขอพื้นที่ของกระทรวงคมนาคมหรือกรมการรถไฟแห่งประเทศไทย ในการจัดทำและสร้างสวนแห่งนี้ขึ้นครับซึ่งแต่ก่อนชื่อเดิมนั้นสถานที่แห่งนี้เป็นสนามกอล์ฟของสวนรถไฟครับซึ่งพอเมื่อทำการก่อสร้างครบแล้วสวนบริเวณนี้จะแบ่งไปได้ทั้งหมด3สวนนะครับผมสวนที่1คือสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์2สวนจตุจักร3สวนวชิระเบญจทัศน์ครับผม มาครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพามาทำการปั่นจักรยานนะครับผมซึ่งก็เป็นกิจกรรมนันทนาการอย่างหนึ่งและได้ออกกำลังกายด้วยครับผมไปกันเลยครับ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวกลุ่มพวกผมนะครับจะพาไป ชมนะครับผมอุทยานผีเสื้อและแมลงกันนะครับผม
มาครับผมเดี๋ยววันนี้กลุ่มเราจะพามาชมอุทยานแห่งชาติผีเสื้อและแมลงนะครับผมซึ่งอุทยานผีเสื้อและแมลงเนี้ยเริ่มเปิดให้บริการแก่ประชาชนเมื่อปีพุทธศักราช 2548 ครับจุดริเริ่มเลยก็คือทางกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องการให้มีศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติในตัวเมืองใหญ่ครับผมเลยจัดตั้งที่นี่ขึ้นอยู่บริเวณสวนรถไฟครับผมซึ่งข้างในจะประกอบไปด้วยผีเสื้อกว่า 20 ชนิดครับผมรวมเป็นทั้งหมด 500 ตัวครับและจะมีพืชพันธุ์และแมลงต่างๆเป็นคอยประกอบความรู้และเป็นองค์ความรู้ต่างๆครับ มาครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับผมตามผมมาได้เลยครับ
ครับผมสำหรับการเข้าชมอุทยานผีเสื้อและแมลงนะครับผมสามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับผมทุกคนนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับผม ไม่มีตัวแมลงให้เราดู
แต่กูที่จะทำจริงมันเป็นใบไม้ขนาดนี้เลยเหรอ เออเหมือนมากเลย มันต้องวิวัฒนาการแบบไหนวะ สวยนะจริง แล้วผีเสื้อลายมันสมมาตรกันด้วยนะเว้ย ไปหาหินก้อนนี้มาจากไหนวะ สวยนะ
โอเคนะครับผมสำหรับอุทยานผีเสื้อและแมลงนะครับผมจะแบ่งเป็น2โซนใหญ่ๆด้วยกันเนาะซึ่งโซนข้างในนะครับผมที่เราเพิ่งถ่ายกันไปเมื่อกี้เนาะคือจะเป็นโซนที่จะเป็นข้อมูลนะครับผมของแมลงแล้วก็ผีเสื้อทั้งหมดนะครับครับสำหรับโซนข้างนอกนะครับผมเราก็จะสามารถชมผีเสื้อและแมลงนะครับผมหรือว่าพันไม้นะครับผมตัวมันเป็นได้อย่างชัดเจนเลยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากที่เรา ไปเที่ยวชมด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ออกกันมาด้านนอกเนาะซึ่งด้านนอกเนี้ยจะมีทั้งหมด2ชั้นนะครับผม ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีทั้งผีเสื้อนะครับผม ดอกไม้หรือว่าต้นไม้ต่างๆนะครับผมแล้วก็มีแมลงด้วยนะครับผมอย่างเช่นพวกผึ้งเนาะ หรือว่าแมลงต่างๆนะครับผมซึ่งผีเสื้อที่นี่สวยมากเลยนะครับผม แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากอีกด้วยนะครับผม โดยรวมแล้วสวยถือว่าสวยมากเลยนั่นเองนะครับผม ครับผมสำหรับสวนรถไฟนะผมก็จะแบ่งได้เป็นหลายโซนมากๆเลยเนาะอย่างเช่นนะครับผมโซนสนามเด็กเล่นนะครับผมที่มีไว้สำหรับเด็กเนาะ แล้วก็จะมีโซนของศูนย์กีฬานะครับผมที่จะมี สถานที่นะครับผมให้เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายมากมายนะครับผมอย่างเช่นสนามฟุตซอลนะครับผมแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับผมลานแอโรบิกอะไรอย่างนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากหาพื้นที่สีเขียวไว้ใช้พักผ่อนหย่อนใจในกรุงเทพนะครับผมแนะนำสวนรถไฟเลยนะครับผมเพราะว่าที่นี่นะครับผมมีกิจกรรมให้ทำนะครับผมหลากหลายมากเลยนั่นเองนะครับผมทั้งจะไปนั่งปิกนิกชิลๆถ่ายรูปกับดอกไม้นะครับผมหรือว่าจะปั่นจักรยานรอบๆสวนนะครับผมดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับผมซึ่งโซนที่มีไว้สำหรับปั่นจักรยานโดยเฉพาะนะครับผมก็จะเป็นโซนสีเขียวที่พวกผมกำลังปั่นกันอยู่นี่นะครับผมซึ่ง รอบนึงเนี่ยจะประมาณ3กิโลนะครับผมประมาณ3กิโลนะครับผมซึ่งเป็นโซนที่พวกผมแนะนำอีกโซนหนึ่งเลยนะครับผมคือนอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ยเราก็ยังได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของสวนรถไฟอีกด้วยนะครับผม ซึ่งจะมีให้ชมหลายโซนเลยนะครับผมถ้าเราปั่นจักรยานไปเราจะได้ดูเกือบทุกโซนเลยนะครับผมของสวนรถไฟนั่นเองนะครับผมว่าที่นี่มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม
ก็ครับผมขอจบการนำเสนอการแนะนำสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย <laughs>